มันอยู่กับเราโดยที่เรารู้สึกว่าเรามองข้ามสิ่งนั้นไปอะค่ะ โดยที่พอมันทั่วไปมากเกินไปอะเราก็ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบความพิเศษหรืออะไรในชีวิตของเรา หรือว่าพระพรมันเป็นเรื่องไกลตัวมาก
สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตแล้วก็คุยกับทุกคนมากเลยค่ะ จริงๆก็พอไม่ได้อัดวิดีโอมาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็สาเหตุที่เสียงเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งหายโควิดค่ะ ถามว่าแบบหายดีแล้วไหม ก็คือแบบตรวจแล้วมันไม่ขึ้นอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าเสียงมันก็คือยังเป็นหวัดอยู่ แล้วก็มีไอคอกไอเคกบ้างนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อยากจะมาอัดวิดีโอนะคะ เพราะว่าไม่ได้อัดมานานแล้ว แล้วก็มีเรื่องอยากจะอัปเดต ก็เลยวันนี้ก็เลยได้มาอัดวิดีโอนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะเล่าในวันนี้นะคะ ก็คือการนับพรค่ะ ทีเนี้ยจริงๆแล้วอะพอรู้สึกว่าชีวิตเราอะมันดูแบบไม่มีอะไรใช่ปะในแต่ละวัน มันก็แบบตื่นนอนสมมุติว่าเป็นคนที่แบบอยู่ในวัยทำงานใช่ไหมคะ ก็คือแบบตื่นมาไปทำงานชีวิตก็คือแบบอะไรซ้ำๆทำอะไรจำเจไปเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่าแบบชีวิตนี้มันไม่ได้ดูมีอะไรตื่นเต้น แล้วมันก็เหมือนกันในทุกๆวัน มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษใช่ไหมคะ ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าการที่จะหาความพิเศษในแต่ละวันในชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเดย์อะ มันค่อนข้างจะแบบมันหายากอะ แล้วมันก็รู้สึกว่าแต่ละวันมันจำเจจัง ไม่ได้มีอะไรที่แบบซับซ้อนหรือแบบทำอะไรให้เรารู้สึกแบบน่าตื่นเต้นอะไรเลยถูกไหมคะ แต่ว่าหัวข้อนี้ค่ะ เราจะมานับพรกัน ซึ่งถามว่าในชีวิตจำเจของเราอ่ะ มันมีพรอะไรนักหนาหรอ นึกออกปะ ก็อาจจะมีคำถามเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ก็อย่างที่เคยแบบเกริ่นๆไปในหลายวิดีโอนะคะ ก็ไม่เกริ่นแหละ ก็เป็นการพูดถึง เช่นว่าแบบแค่เราแบบตื่นนอนขึ้นมาได้อะ เรามีวันเนี้ย ก็เป็นพรแล้วนะคะ คือแบบเป็นพระพรแล้วอะอย่างสมมติว่าทุกคนแบบไม่ได้มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาวันเนี้ย ทุกคนก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาดูวิดีโอนี้นะคะ <laughs> ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องทั่วไปเนาะ แต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องทั่วไปที่เรารู้สึกว่าทั่วไปเกินไปจนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบธรรมดา มันไม่เห็นพิเศษอะไรเลย แต่ถ้าแบบเราย้อนคิดดูอะค่ะว่าถ้าวันเนี้ยเราไม่ได้ตื่นมา เราก็จะไม่ได้แบบมีชีวิตในวันนี้นะคะ ในเช้าวันนี้หรือแบบใครจะตื่นบ่ายตื่นเย็นก็แล้วแต่นึกออกปะเราก็จะไม่ได้มีโอกาสมาแบบมานั่งทำอะไรที่เราอยากทำหรือว่าทุกคนที่แบบฟังหรือว่ารับชมวิดีโอนี้อยู่ก็คือแบบในที่สุดเราก็แบบได้มีโอกาสได้มารับชมนึกออกปะคะถึงแม้ว่าอาจจะรู้สึกว่าหาสาระอะไรอย่างนี้จากวิดีโอนี้ วิดีโอนี้คืออะไร แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ค่ะ การที่เราแบบตื่นขึ้นมาได้ในวันนี้ การที่เรามีลมหายใจในวันนี้ค่ะ มันก็คือพระพรแล้ว ยิ่งชีวิตเรามีความติดขัดมากเท่าไหร่ หรือว่า รู้สึกว่าปัญหามันรุมเร้าอะไรเราเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็จะยิ่งรู้สึกว่าพระพรต่างๆในชีวิตเรามันดูไกลตัวไป จริงๆอ่ะพรก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าแบบ เวลาที่เจอปัญหาอย่างเงี้ยเราค่อยๆแบบย้อน step กลับมาในแบบในขั้น basic ในขั้นพื้นฐานในชีวิตของเราอีกทีหนึ่งอ่ะเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราแบบ โฟกัสกับปัญหาจริงๆทุกคนมีปัญหาถูกปะอย่างที่แบบเราเคยคุยกันในหลายหลายวิดีโอใช่ป่ะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบโฟกัสกับปัญหาเสมออ่ะ มันทำให้เราแบบมองข้ามพระพรหลายอย่างในชีวิตเราไปหมดเลยนึกออกปะคะทั้งที่วันเนี้ย เราเผชิญหน้ากับปัญหาจริงแต่ว่าถ้าเราไม่มีชีวิตไม่ได้ตื่นมาในวันนี้ เราก็ ไม่มีโอกาสได้มาเครียดกับปัญหาที่เรามีอยู่แล้วด้วยซ้ำ ถูกปะแต่ถ้า เราแบบ แน่นอนว่าชีวิตเราอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกปะที่เราจะมานั่งคิดแบบเฮ้ยเราฉันจะมาโลกสวยอะไรขนาดนั้นได้ตลอดเวลาแน่นอนค่ะชีวิตเราไม่อาจจะโลกสวยได้ตลอดเวลาหมายถึงตลอดทุกวินาทีแต่ว่าเมื่อใดก็ตามอ่ะที่ พรคิดว่าถ้าเรารู้สึกแล้วก็แบบเราลองกลับมาย้อนนึกอะไรที่หาข้อดีที่มันมีอยู่อ่ะถามว่าเฮ้ยเราจะแบบจำเป็นจะต้องแบบเฟ้นหาอะไรขนาดนั้นไหมแต่ว่านั่นแหละด้วยความที่บอกไปว่าบางทีอ่ะพระพรที่อยู่ในชีวิตของเรา มันอยู่กับเราโดยที่เรารู้สึกว่าเรามองข้ามสิ่งนั้นไปอะค่ะโดยที่ พอมันทั่วไปมากเกินไปอะเราก็ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญมันทำให้เรา รู้สึกว่าแบบความพิเศษหรืออะไรในชีวิตของเราหรือว่าพระพรมันเป็นเรื่องไกลตัวมาทั้งๆที่แบบย้อนกลับมาที่แบบเบสิกเริ่มต้น ถ้าเราไม่ได้แบบ มีลมหายใจในวันเนี้ย เราจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้ไหมถูกไหมคะ ซึ่งก็อย่างที่บอก คนเราอาจจะไม่ได้แบบสามารถแบบมองสวยหรูอะไรได้ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเราลองค่อยๆลองมาหาดูเราก็จะเจอพระพรที่เราเคยได้มองข้ามไปอย่างแน่นอนถูกปะ สำหรับคนที่แบบมีประสาทสัมผัสทั่วไปใช่ไหมคะ ที่แบบรับรู้ได้มองเห็นได้ได้ยินเสียงนู่นนี่จริงๆอ่ะอันนี้เป็นพระพรหมดเลยถูกปะเพราะว่า <coughs> แค่เราไม่ได้มีเสียง แค่แบบพรเป็นโควิดอ่ะ แล้วแบบ ไม่ได้พูดอะทุกคนคือตอนพรเป็นโควิดพรแบบว่าแต่ละคนอาการไม่เหมือนกันใช่ไหม แล้วพรก็คือแบบเจ็บคอมากเจ็บคอจนแบบ คือหลายๆคนน่าจะประสบเหตุการณ์อะไรใกล้เคียงกันหรือว่าเป็นอาการที่ใกล้เคียงกันก็ คือตอนนั้นอะพรแบบเจ็บคอมาก แล้วแบบไม่สามารถพูดได้หรือว่าแบบคืออยากจะพูดอะแล้วแบบมันก็ไอตลอดเวลาจริงๆแล้วอะ เพราะว่าการที่เราพูดได้ในทุกๆวันการที่เราแบบส่งเสียงได้พูดคุยได้มันทำให้เรามองข้ามไปเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ แบบพระพรก็คือเรื่องนี้ค่ะเรื่องการพูด พูดได้คือพระพรแล้วค่ะพูดได้กินได้มีฟันเคี้ยวข้าวได้ ต่อให้เป็นใครที่แบบตอนนี้อาจจะแบบมีปัญหาสุขภาพหรือว่าประสบอะไรที่ติดขัดเกี่ยวกับศักยภาพทางร่างกายนะคะแต่ว่าที่อย่างที่บอกสมมุติว่าถ้ามีโอกาสมาเห็นวิดีโอนี้หรือว่าได้รับชมวิดีโอนี้ได้ก็ถือว่าแบบ เป็นพระพรค่ะแน่นอน ลองหาพระพรในชีวิตดูนะคะเพราะจริงๆแล้วอ่ะพระพรมันเยอะมาก วิดีโอนี้อยากจะมา หนุนใจให้ใครหลายๆคนนะคะลองมาหาพระพรในชีวิตของตัวเองซึ่ง อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้แบบหายากขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราลองชิฟ เราแบบว่าลองเบนความสนใจของเราอะจากปัญหาที่เรามีอะเรามามองตรงนี้บ้างแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบอาจจะแบบเล็กน้อยมากแต่เมื่อกี้คือแบบได้ยินภาษาอังกฤษคำนึงคือแบบว่าแม้จะเป็นแสงสว่างแบบเพียงเล็กน้อยอะแต่ก็มองเห็นได้จากแบบหลายกิโลเมตรเลย นึกออกปะ ฉะนั้นก็ในเมื่อถ้าเรายังจะต้องเผชิญกับปัญหาที่เราเจออยู่ พรก็เลยมองว่าเราก็ลองมองหาพระพรที่มันมีอยู่เพื่อ ใช้ชีวิตและเผชิญหน้ากับปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันอะ ให้มันแบบอย่างน้อยก็น่าจะ ใจชื้นบ้างแหละในเมื่อเราก็มีพระพรอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ให้ตัวเองด้วยแหละก็นี่คือสาเหตุที่อยากจะมาคุยกับทุกคนนะคะแล้วก็เลยอยากจะหากิจกรรมให้ทุกคนไปทำนะคะด้วยการแบบว่าเป็นแคมเปญเล็กน้อยนะคะในการแบบนับพรค่ะ ไปนับพรกันดูค่ะว่าเรามีพระพรอะไรบ้างในชีวิตของเรานะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมวิดีโอนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับเวลาของทุกคนนะคะไว้เจอกันค่ะบาย